เราก็มาบีบมะนาวใส่กันเลยนะคะ ไม่ได้ไปตลาดเนาะก็เป็นมะนาวที่ซื้อใส่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้ว พี่มะนาวก็ไม่ค่อยจะมีน้ำนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้เลือกอะ่ะ ไม่เป็นมะนาวแบบเป็นจานๆอะ่ะ โอ้ยเปรี้ยวปาก ใส่ไปเลยค่ะหนึ่งลูก มะนาวดีนะคะ ดูได้ที่ในเพจพิษณุเลย ประโยชน์ของมะนาวมีอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่วิตามินซีนะคะ ประโยชน์มีเยอะนะ ประโยชน์ของส่วนประกอบแต่ละอย่างของสมุนไพรชาสมุนไพรของเรานะคะ มีอะไรบ้างไปดูได้ในเพจค่ะพี่สโนจะลงทยอยลงให้นะคะ มีเม็ดเราก็ตักออก อันนี้มีเนื้อด้วยเนื้อของมะนาว มะนาวแท้ๆมะนาวสดๆเลยจ้า น้ำลายไหล คือหญ้าหวานน่ะจะหวานติดปากติดคอเลยนะคะ เราสังเกตได้ง่ายเลยนะคะ ถ้าเขาใส่น้ำตาลน่ะ ก็คือดื่มดื่มเข้าไปก็จะไม่หวานติดปากติดคอติดลิ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นความหวานธรรมชาติจากหญ้าหวานนะคือแบบว่าจะหวานติดปากติดลิ้นเลยอะ่ะมันคือมันหวานแปลกกว่าที่เป็นน้ำตาลนะคะ เราสังเกตได้ง่ายมากว่าเขาใส่น้ำตาลมาหรือไม่ได้ใส่ ถ้า ไปกินอาหารเสริมไปดื่มอาหารเสริมที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเขาบอกว่าเป็นสมุนไพรธรรมชาติแท้ๆ ความหวานจากหญ้าหวาน ชิมดูค่ะ ชิมดูได้เลย น้ำตาลกับหญ้าหวาน รสชาติความหวานติดปากติดคอไม่เหมือนกันนะคะ น้ำตาลก็คือกินกินแล้วก็คือจบ ขนาดไม่กินน้ำตาลก็คือก็หวานลงคอไปแล้ว แต่นี่คือติดในปากในคอในลิ้นเลยค่ะ ของหญ้าหวานนะ ความหวานของหญ้าหวาน เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมาก ดื่มก่อนนอนนะคะ ใครดื่มมะนาวใส่มะนาวหนึ่งลูกได้ใส่ไปเลย ตื่นเช้ามานี่คือแบบโอ้ สุขภาพดี อร่อย หวานหวานเปรี้ยวๆ